น้องแฟรงค์อสังหา Hatyairealestate กลับมาแล้วครับ วันนี้มาในช่อง YouTube ของเรานะฮะ วันนี้เรามากับบ้านโมเดิร์นที่มี หนึ่ง ชั้นครึ่ง ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา สวยขยี้ใจเอาไปเลยบ้านโมเดิร์นนะฮะ ซึ่งอยู่ที่บ้านหารอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา น้องเป็นบ้านที่อยู่ชานเมืองครับ เข้าเมืองได้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น แต่ถ้ายกบ้านหลังนี้ไปตั้งอยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่บอกเลยว่าราคาจะพุ่งอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาทเลยนะครับสำหรับพื้นที่หลังนี้นะครับน้องมีฟังก์ชันคือเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำด้านล่างจะมีห้องเก็บของไม้ม็อก แต่ขออนุญาตเก็บถังสี ในขณะที่เรากำลังเก็บรายละเอียดนะครับเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นบ้านหลังนี้ส่งมอบได้แล้วจ้า ข้างล่างก็จะมีห้องนอนสำหรับห้องนอนผู้สูงอายุมีหน้าต่างระบายอากาศนะครับคนเฒ่าคนแก่ขี้เกียจเดินขึ้นบันไดนะฮะแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับอาจจะวัยพวกเราก็ได้นะครับที่ขี้เกียจเดินขึ้นบันไดเนี่ยห้องข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนสำหรับนั่งสบายๆนอนก็สบายแถมข้างล่างยังมีห้องครัวที่มีเคาน์เตอร์ปูนรูปตัว แอล ไว้ให้เรียบร้อยพร้อมบานซิงค์ก็ผัดบุ้งต้มยำผัดกะเพราอะไรตรงนี้ไปเลยง่ายๆดีแถมระบายอากาศได้ดีด้วยจะว่าไปแล้วบ้านหลังนี้วันนี้เราใช้เวลารีวิวถึงหกกว่านาทีแต่ทำยังไงไม่ให้ลูกค้าเบื่อไปครับไปดูกันในส่วนของหลังบ้านจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง ซึ่งตั้งอยู่ติดกับตัวบ้านแต่อยู่ภายนอกนะครับสามารถที่จะเข้ามาห้องน้ำห้องนี้ได้แล้วก็อาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งได้เลยนะครับเมื่อสไตล์เป็นบ้านเดี่ยวยังไงก็ต้องมีพื้นที่รอบบ้านส่วนด้านหลังเราจะมีแท้งน้ำสำรองวางไว้ให้พร้อมปั๊มน้ำนะคะพื้นที่ตรงนี้ยังมีการใช้น้ำบาดาลแต่น้ำประปาเร่เข้ามาเร่เข้ามาตอนนี้อยู่ใกล้มากเลยนะฮะอีกนิดเดียวลูกค้าหลังนี้ก็จะได้ใช้น้ำสองระบบแล้วแต่เราเลือกตามสไตล์ทุกระบบประทับใจในส่วนของหลังบ้านก็จะมีพื้นที่ต่อเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นทำเป็นพื้นที่สีเขียวหรืออยากจะจัดให้เป็นพื้นที่โล่งๆเลยก็ทำได้ข้างบ้านจะเดินได้รอบบ้านนะครับเดินทางเข้ามาจนสุดตัวบ้านแล้วนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงอื่นที่อยากจะพาไปดูเพิ่มเติมวันนี้ที่เราถ่ายวิดีโอยาวแบบนี้เราต้องการให้ทุกคนดูทุกมุมทุกจุดของบ้านนะครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของเราเป็นยังไงตอนนี้มีการตั้งแทงให้แล้วนะจ๊ะเพิ่งไปใส่ให้เมื่อเช้าจ้าพื้นที่ด้านล่างขาดอีกแค่จุดเดียวแล้วนะครับเรามาดูกันที่ห้องเก็บของวันนี้น้องแฟรงค์อสังหาชอบมากเลยกับห้องนี้นะนี่มันห้องขุมทรัพย์เก็บทรัพย์สมบัติทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเกษตรกรรมหรือของต่างๆที่เราไม่ได้ใช้แต่เราก็ยังทิ้งไม่ได้นะครับอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่ใช้น้องนะครับสามารถเอามาใส่ไว้ในห้องนี้ได้เลยเพราะน้องกว้างมากจริงๆนะสามารถเก็บของได้ทุกอย่างเผลอๆพ่อแม่แอบตังกันเองนะครับอาจจะเอาเข้ามาแอบในห้องนี้ก็เป็นได้นะครับลูกๆคอยหมั่นทำความสะอาดนิดนึงนะครับเผื่อคุณจะได้เจอทรัพย์สินที่คุณพ่อคุณแม่แอบไว้อารมณ์แบบไม่มีคนเบรกก็จะประมาณนี้นะครับบ้านหลังนี้สามารถจอดรถในส่วนตรงนี้จะได้สองคันนะครับจะเป็นรถยาวได้เลยรถเทรลเลอร์จอดไม่ได้แต่ความสุดมันยังอยู่พื้นที่หน้าบ้านนะครับสามารถเทคอนกรีตนะฮะแล้วก็จอดรถเพิ่มได้หนึ่งคันเป็นสามคันก็ทำได้คุ้มมากอะครับ ด้วยบ้านเป็นชั้นครึ่งเราไปดูในส่วนของด้านบนดีกว่าหน้าต่างจะใส่บัวนะครับและประตูทางเข้าของเราก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมบานสไลด์เป็นกระจกสีเขียวนี่แหละป้องกันในเรื่องของแสง ยู วี เข้าบ้านนะครับเพื่อช่วยลดแสงสะท้อนได้ระดับหนึ่งนะฮะในส่วนของตรงข้ามเดี๋ยวเราก็จะขึ้นโครงการเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้มีเพื่อนบ้านนะครับไม่ต้องกลัวเหงาเพราะพื้นที่ตรงนี้บอกเลยว่าเงียบสงบร่มรื่นสบายนะครับเปิดเข้ามาภายในก็จะเจอในโซนของห้องโถงและมีหน้าต่างทุกจุดบอกเลยเรื่องอากาศการถ่ายเทอากาศสำคัญมากกระต๊อบข้างบ้านฟรีนะครับนั่งได้ล้อเล่นเดี๋ยวข้างๆก็ขึ้นเพิ่มจ้าตอนนี้ร้องหลังนี้มีคนจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเรายังมีอีกห้าหลังถ้าคุณสนใจคุณสามารถที่จะแวะเข้ามาดูและมาชมได้นะครับในส่วนของห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะฮะจะอยู่ในโซนด้านหลังน้องก็จะมีระเบียงเป็นระเบียงส่วนตัวค่ะไม่ต้องคอยทะเลาะกันแอดมึงเปิดประตูหน่อยดิเจ๊มึงปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยนะครับถ้าใครอยากจะออกมาในโซนในส่วนของหลังระเบียงก็คือห้องใครห้องมันทั้งสามห้องนะครับทุกๆห้องจะมีระเบียงของตัวเองเพราะฉะนั้นห้องน้ำตรงกลางจะเป็นห้องน้ำแชร์ในส่วนชั้นบนจะมีห้องน้ำสองห้องนะฮะแล้วก็จะมีห้องน้ำตรงกลางแยกโซนเปียกโซนแห้งกระเบื้องก็ทำเป็นอย่างดีนะครับมีการก่อกั้นฉากไว้เพื่อไม่ให้น้ำกระเซ็นไปโดนประตูหรือไปโดนส่วนอื่นแล้วทำให้มีความชื้นนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมีหน้าต่างระบายอากาศระบายกลิ่นด้วยนะจ๊ะไปครับไปดูในส่วนของห้องนอนที่สองกันดีกว่าขึ้นมา step อีกสักประมาณ สามสี่ ขั้นบันไดนะครับแต่ไอ้เจ้า สามสี่ ขั้นบันไดเนี่ยทำให้บ้านดูมีมิติและคุณก็จะมีหนึ่งห้องนอนอยู่ด้านบนนะฮะซึ่งเป็นห้องทางขวาห้องนอนห้องนี้ยังเป็นห้องเท่ากันค่ะใกล้เคียงกันเลยกับห้องเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่เมื่อเปิดเข้ามาแล้วคุณตั้งเตียงหกฟุตได้เลยสบายมากแล้วก็มีพวกโต๊ะตู้ตังเตียงนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถวางแยกระเบียงได้เลยนะครับแล้วแต่เลือกเลยจะเป็นระเบียงด้านหลังนะฮะแล้วก็ดูพื้นที่ข้างบ้านพื้นที่โดยรอบของเราเนี่ยเพื่อนบ้านของเราส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับแต่การที่เราออกแบบสไตล์บ้านสองชั้นหรือชั้นครึ่งขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยยังรู้สึกว่าการมีบ้านสองชั้นหรือชั้นครึ่งเนี่ยยังเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับได้อีกเยอะมากๆและคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายไปกับห้องนอนสุดท้าย Master Bedroom Master Bedroom ของเราจะมีประตูสไลด์นะครับออกไประเบียงหน้าบ้านและระเบียงในส่วนของห้องด้านหน้าบอกเลยกว้างจริงนะสามารถดูบรรยากาศโดยรอบทางหน้าบ้านบ้านหลังนี้ตั้งทิศทางดีค่ะลมโกรกตลอดเวลาและเวลาที่เรามาดูก็เป็นเวลาเที่ยงบอกเลยไม่ร้อนแต่จักรแลเปียกไปแล้วเรียบร้อยล้อเล่นนะครับลมดีจริงๆครับถ่ายเทดีและมีห้องน้ำในตัวนะครับเนื่องจากเป็นห้อง Master Bedroom มีชั้นวางนะครับที่เราก่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ใส่ฝักบัวไว้ให้หนึ่งอันมีหน้าต่างระบายอากาศเวลาใครปุ่งปุ้งใช่ไหมฮะกลิ่นมันอาจจะอบอวนไม่เป็นไรจ้าเราต้องมีช่องระบายอากาศไว้นะครับสำหรับสบู่วางตรงนี้เลยแล้วก็มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือตรงนี้นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศบ้านมันทำให้ดูโปร่งโล่งสบายมากๆเนื่องจากเป็นพื้นที่ธรรมชาติรอบหน้าจะมีบ้านหลังไหนมาให้ชมอีกฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ